ไลฟ์ตอนในไอจีนะครับ ได้ฮะแต่ว่าไม่ใช่วันนี้ได้ไหมขอผมเซ็กฟานก่อนได้ไหมยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยเพื่อนขอกินข้าวก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่อะไรที่มึงร้องไห้
Me and my brother, we stick together, no other. We blowing up like a bubble and we took over, no other. Yeah, who I'm gon' call when it's time to ride? Time to ride. Who gon' pull up when it's time to slide?
บนเลยเอาเดินใส่เพลงไหมเนี่ย ใส่ คือกูทำมือคือไงมึงกดแม่งพูดเลย
เออ มึงทำมือ มึงพูดเลย มึงทำมือ
เธอนั่นแหละ ไหนมองบนดิ ก้มต่ำดิ มองหน้าตรงดิ เฮ้ย เธอก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
จะบอกว่ารักที่หนูได้ยิน
Hey girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie.
Killer, West Side Killer.
Bitch, I'm a big gangster. I turn around with that foreign love. Cocaine, a slang, 100 of them just hard up.
Press on me, work you kinda bitches like somebody's taking pictures. Shut it down, down, down. Shut it down, down, down.
그러니까 슬슬 let me come into your Give love,
사랑을 좀 주세요.
Give love.
모자라요.
매일매일 전하는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니 Give love,
사랑을 좀 주세요.
Give love.
จนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไปแดก
ไม่ค่อยออกเธอบอกไม่อยากเอาแต่ดูการใจอ่อนแต่ไม่ฟังกัน every time Oh yeah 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 เรื่องรักมันไม่ร้องเลยในโคกมันจะแทงแล้วมันเป็นบอกกันเลยเดี๋ยวมันคอ XD เอาไว้รอดตีกูใช้ไป 10K พี่กูลองไม่ชอบเดียวคนในเมืองในสตูดิโอทำกูไม่ฟัง
กี่นาทีแล้วคะทีมงาน
36วิครับ
36วินะคะ
ไม่ใช่
เฮ้ยคุณอย่าเนี่ยคุณ
เฮ้ยลง
นี่อะไรวะเนี่ย อะไรกัน
ไก่ไก่
พื้นพื้นพื้นขึ้นไม่ได้อ๋อเจ็บอ๋อ
ไม่อย่าดิ้นดิ
ดิ้นดิ
อ่ะไก่ค่ะไก่ใครจะติดไก่
โอ้ยโอ้ยนั่ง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 โอเค
你好潇洒，不爱了就走吧，留下我一年华，发什么好人卡？旧的情话总是一盘散沙，他们竟然全都是花花花花巴拉巴拉巴，把心的片段残好，后来被体谅，往事又滔滔。
เออไม่ต้องกลัวไปเถอะไปเถอะเฮ้ยมึงเอามือยันทันมึงจะล้มแล้วมันเลย
ไม่ต้องกลัว
มึงมันมือยันทันไป
มึงต้องเชื่อใจตัวเองเหรอ
เชื่อใจตัวเอง
ถ้าเกิดกูพลาด
ไม่เดี๋ยวไม่ เดี๋ยว ไม่เดี๋ยว ไม่เดี๋ยว
กูเพิ่มสไลด์มา แบบพลาดกูหัวเรา
เฮ้ยรอด รอด
โอเคมา
ผ่านใจไปแล้ว
เอ้ย
จบแล้วจบแล้วจบแล้วไอ้ตอนสุดท้าย
อะไรครับ ว่าไงคะ
คิดถึงจังเลยนะไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันแน่ อันนี้เราใช้ฟิลเตอร์ที่เธอชอบเลยนะ
ไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย เฮ้ยถ้างั้นต้องไลฟ์เครื่องนี้นะครับ
ชอบใช่ปะแล้วเอาไปใช้หรือยัง
ใช่แล้วใช่แล้ว ไม่รู้จะพูดอีกอย่าง สวัสดีครับ พี่น็อตมาเอาไปเร็ว พี่น็อตมาเอาไปพี่น็อตจ๋า